สวัสดีทุกท่านนะครับอยู่ในช่อง egg1 อีกแล้ว วันนี้เราจะมารีวิวหุ่น DX แล้วในขบวนการคิวเรนเจอร์นะฮะ อย่างที่ผมถามว่าทำไมชื่อเราโคตรคิวเนี่ยนะฮะมันเป็นคิวเนี่ยฮะมันเป็นบล็อกในอย่างนี้ เห็นไหมมันเป็นบล็อกหมดเลยว่าบาวานก็เป็นบล็อกส่วนไอตัวเดียวที่ไม่สามารถเป็นบล็อกได้คือตัวนี้ ก็ เราจะเริ่มจากตัวแรกกันเลยนะฮะ ตัวแรก คิ้วสีแดงเลข1เป็นของเหยี่ยวของ ชื่ออะไรวะจำชื่อไม่ได้ ก็อยากถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์นะฮะ ก็วิธีแปลงร่างอันนี้ไม่ยากนะฮะอยากให้แปลงร่างเป็นสัตว์ใช่ไหมก็ไปอย่างนี้แหละอาจจะให้ดูก่อนแล้วกันก่อนที่แปลง เห็นอย่างนี้มันพอไปเคลือบเงานะฮะมันก็เลยดูแบบแวววาวนิดนึง นะฮะ เดี๋ยวผมจะถามแปลงร่างยังไงฮะตอนแรกหัวมันจะอย่างนี้ใช่ไหมฮะ ก็มันจะมีตรงนี้เนี่ยงัดมาฮะงัดอันแรกไม่มีอะไรฮะต้องงัดที่สอง ดูดีๆนะฮะ เห็นไหมฮะ นี่ฮะอันนี้มันยังดูมันทรงไม่ค่อยเหมือนนกใช่ไหมฮะก็ แบะเรียกมา แบะออกมา ทีนี้มันจะมีเหมือนมีตัวล็อกนิดนึงนะฮะทุกคนต้องจับจังหวะดีๆนะฮะ แป๊บนึงนะหาที่จับจ้องก่อน จัดก้าวแป๊บนึงนะฮะ จัดก้าวเสร็จแล้ว อันนี้คือคิ้ว หมายเลข1เป็นระหว่างเหยี่ยว หรืออินทรีก็ไม่รู้ที่มันรวมร่างกับบล็อกนะฮะ ได้นะฮะ ส่วนตัวที่2คิ้วที่2คิ้วสีน้ำเงินคิ้วชาร์กนะฮะ ขั้นแรกที่จะแปลงร่างให้เป็นสัตว์นะฮะเดี๋ยวให้ดูรายละเอียดกัน เนี่ยขั้นแรกก็แบกหัวสองข้างนะฮะ แปะปึ๊บมันจะมีตรงนี้นะฮะให้เราอันนี้มาสังเกตตรงนี้ดีๆนะฮะนี่ตรงนี้ดี ทันไหมฮะ อันนี้จะแล้วแต่บางคนเลยนะจะเอาขึ้นก็ได้จะไม่เอาขึ้นก็ได้ฮะถ้าไม่เอาขึ้นก็อย่างนี้ฮะแต่ถ้าเอาขึ้นก็อย่างนี้ นี่ฮะ คิ้วช้างนะฮะต่อไปคิ้วที่3คิ้วสีเหลืองนะฮะ คิ้วไรออนนะฮะ ตัวนี้แปลงร่างไม่ยากนะฮะ ข้อแรกก็ เปิดหน้ามา ข้อ2เห็นไหมมันจะเหมือนสิงโตที่นั่งนะฮะเห็นไหม น่ารักดีว่ะ นี่นะฮะ ทำไมมองไปมองมาเหมือนโซฟิงเลยวะเปิดอันนี้ออกมานะฮะ ไอ้จะมีไหมฮะพอเปิดแล้วมันจะเป็นสิงโตแล้ว ฮะ แค่นี้เราจะเอาคิ้วที่3 2กับคิ้วที่1 2 3นะฮะเอามา รวมเป็น คิ้วเลนโอนะฮะ ขั้นแรกนะฮะเอาสีแดงก่อนนะฮะสีแดงพับหัวไปก่อนนะฮะเน้นว่าพับหัวไปก่อนนะฮะเพราะว่าถามว่าทำไมพับหัวมันจะเป็นยังไงนะฮะถ้าแบบเราเก็บแขนพับใช่ไหมฮะก็ถ้าเราเก็บยังไงมันจะพุ่งมาให้เราพับ หัวก่อนเพื่อให้แบบตัวล็อกข้างหลังมันไอ้นี่ พับอันที่1อันที่2เราจะได้คิ้วนี่นะฮะ ส่วนฉลามไม่ยากเลยนะฮะฉลามก็ เป็นพับได้สองแบบแล้วแต่ตามใจคุณเลยฮะ พับอย่างนี้นะฮะอันนี้คือพับแบบที่1คือพับหัวก่อน พับหัวก่อนก็ได้แต่ถ้าแบบวิธีผมมันง่ายกว่าแล้วก็ใช้ตามก็ได้นะฮะแถมมันรวดเร็วกว่าสำหรับคนขี้เกียจนะฮะพับหางก่อนนะฮะแล้วก็กดไปปุ๊บดูหัวดีๆนะฮะดูหัวดีๆนะฮะ พับหัวแล้วแล้วคีบข้างหลังก็เก็บให้ด้วย แล้วกลับมาได้หมายเลข2มาแล้ว แล้วไอ้คิ้วที่3คิ้วไลออนก็พับเก็บได้เลยฮะ เรียบร้อยฮะ เราจะเริ่มแปลงร่างแล้วนะฮะเดี๋ยวขอเคลียร์สนามขอเคลียร์พื้นที่กันนะฮะ ตั้งคิ้วหมายเลข3คิ้วหมายเลข2แล้วก็คิ้วหมายเลข1คิ้วหมายเลข1สิวะ แล้วหันหน้ามา ทีนี้มันจะแบบเห็นไหมฮะตรงข้างล่างจะเป็นขามันจะเป็นฉลามมันจะเป็นนก ทีนี้อุปกรณ์ที่ต้องเอาไปแปลงร่างก็คือ อันนี้ฮะ เป็นเสาบิลเลต มองบนนี้จะเอาไว้ให้ดาบเสียบนะฮะแต่ดาบผมทำดาบหายไปไหนไม่รู้ดาบหายอีกแล้ว ไม่ซื้อเพราะอะไรผมซื้อมามันไม่มีดาบให้เฉยไม่ใช่หรอก ผมซื้อแบบมือสองมา ไม่ซื้อมือหนึ่งเกลียดแกะกล่อง นี่นะฮะใส่เข้าไป ดูดีนะฮะ แล้วก็แกะออกมา นั่นนะฮะ CXO ฮะไม่ไง มองด้านข้างนะฮะ แต่ถือว่าเป็นหุ่นที่สวยมากเลยถือว่าเป็นหุ่นที่สวยมาก แต่ จุดขยับมีแค่จุดเดียวนะฮะคือแขนสองข้างครับมีแค่สองจุดเอง ขาขยับไม่ได้นะฮะเห็นไหมฮะขาตรงนั้นทำเป็นสีดำเหมือนแบบเหมือนแหกขาฮะแต่ที่จริงมัน <laughs> แหกไม่ได้อะ โอเคไปตัวต่อไปเลยเดี๋ยว คิ้วที่4คิ้ว elephant นะฮะนี่คือคิ้ว elephant มองหน้าก็รู้แล้วมองหน้าคือช้างนะฮะ ขั้นแรกเป็นแปลงร่างคือพับตัวออกมาก่อนสองก็หัว จะมีงานมันจะมีงวงตรงนี้มีงวงนี่ นะฮะเสร็จแล้วฮะคิ้ว elephant ฮะ แล้วคิ้วที่5เป็นของพระเอกเหมือนกันคิ้ว tiger คิ้ว tiger ขั้นแรกนี่ฮะเดี๋ยวให้ดู ขั้นแรกก็ดึงเนี่ยมา <coughs> ข้อสองก็เอาหัวมาเห็นหน้าเสือแล้ว แล้วก็หางข้างหลังก็ออกได้ฮะนี่ไง ที่เหลือคุณจากไทยก็ได้ฮะไอ้กล้องเล็กที่สามารถออกมาได้เลยฮะนี่นะเสร็จแล้วนะฮะคิวไทเกอร์นะฮะ ต่อไปคิ้วที่6นะฮะคิ้วกอริลลานะฮะ คิ้วกอริลลา คิ้วกอริลลานะฮะอันนี้ผมอาจจะไปเร็วหน่อยนะฮะ คิ้วกอริลลาก็ไม่ยากนะฮะนี่ฮะ นี่ฮะหน้ากอริลลาตรงนี้ฮะเราว่าทำไงฮะ นี่ ก็ ที่จริงมันจะมีหมัดนะฮะแต่ผมซื้อมาไม่มีหมัดเหมือนกัน <laughs> มันไม่มีหมัดมาให้กู นี่ฮะจริงๆมันจะมีหมัดตรงนี้นะฮะเอาสามารถยิงได้ลืมบอกแล้วก็แน่นอนว่าคิวกอริลลาจะมีของเสริมของมันที่มันให้อยู่ฮะคือกล้วยนะฮะกล้วยฮะกล้วยฮะ ก็ถามว่าเป็นกล้วยยังไงก็เนี่ยฮะกล้วยแล้วก็ไม่รู้ว่ามองยังไงของมันก็ไม่รู้ ที่จริงมันต้องเป็นอย่างเงี้ยกล้วยนะเนี่ยกล้วยจะเป็นอย่างงี้ เดี๋ยวเราไปดูตรงกล้วยก่อนแล้วกันนะ กล้วยคือเวลามันคือนี่นะฮะคือแบบมันแปลกมา ตรงนี้คุณจะเห็นตรงนี้ใช่ไหมงั้นมา ตรงนี้จะมีร่องนะฮะ นี่ฮะตรงนี้นี่โฟกัสแบบไหน โอ้ใส่ข้าง เสร็จแล้วนี่ เสร็จแล้วนะฮะคิวกอริลลานะฮะ ทีนี้ผมจะเอาเบอร์5เบอร์4เบอร์5เบอร์6มารวมร่างเป็นนะฮะ ขั้นแรกก็ต้องเอาช้างกันนะฮะช้างก็พับเก็บเหมือนกันนะฮะทำเหมือนไอ้เบอร์1ถึงเบอร์3อันเมื่อกี้เลยฮะ แต่เบอร์1เบอร์ ก็เป็นเบอร์5นะฮะอันนี้เบอร์5ไม่ยากไม่ยาก อันนี้แนะนำให้ซื้อเด็กเล่นได้ฮะเพราะว่าเรียนประกอบไม่ยากแถมจะช่วยฝึกความจำด้วย จะช่วยฝึกความจำด้วย ส่วนลิงก็ พับ เก็บแล้วฮะ มองดีๆนะฮะ เห็นไหมฮะมันเป็นเบอร์6นะฮะ ถามว่าทำไมแบบ มันไม่มีแท่งกันให้คือไอตัวหัวมันคือไอ้นี่ฮะคือกล้วยนะฮะ แปลว่าตรงเนี้ยถ้าเรามองทางเอามา ใส่คิว เบอร์4เบอร์5เบอร์6นะฮะ จำเสื้อไม่ค่อยได้นะฮะถ้าใครจำได้เรารู้ก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะฮะพอดีดูแหละแต่จำไม่ได้แล้วนานมากเลย กลางนี้ฮะมาฮะเป็นเหมือนเป็นปลอกแขนนะฮะแล้วก็เอานี้ใส่เข้าไป แล้วก็สุดท้ายก็สามารถแหวกออกมาได้ฮะแหวกลงมา ไม่นะฮะ สามารถขาตรงของเสือสามารถเอาง่ายเพื่อใช้กรงเล็บไอของเสือได้นะฮะ ในเรื่องก็ใช้แหละ ใช่ลืมบอกนะฮะว่าเราสามารถเอาเบอร์5กับเบอร์4มาใส่กับเบอร์1ก็ได้นะฮะ หรือจะเอาเบอร์อะไรก็ได้ฮะใส่อะไรก็ได้เข้าไปเนี่ยใส่เข้าไปนะฮะ เห็นไหมฮะเบอร์1ถึงเบอร์5เบอร์4ก็ใช้ได้นะฮะ ใช่หรือจะเอาเบอร์3มาใช้เบอร์4ก็ได้นะฮะไม่มีว่ากันไม่ว่ากัน ให้แน่จะเอาเบอร์1มาใส่ เบอร์1กับถึงเบอร์6เอามารวมร่างกันนะฮะ เบอร์1ถึงขั้นแรกก็แปลงเป็นพวกบล็อกสี่เหลี่ยมคิ้วๆก่อนนะฮะ เบอร์6 2ขั้นแรกเอาเบอร์4เน้นว่าเบอร์4ก่อน เบอร์3เบอร์2แล้วก็เบอร์5แล้วก็ เบอร์6ฝั่งนี้ฮะ ใช่ปะอย่าผิดทาง ใช่เอาเบอร์6ฝั่งนี้แล้วเอาเบอร์1ไปตรงนี้ ที่จริงมันลืมบอกว่าไอ้พวกนี้ก่อนที่จะรวมร่างมีคิ้วพวกนี้นะฮะ คิ้วพวกนี้มันจะเป็นคิ้วแบบคิ้วฉุกเฉินนะฮะมันไว้ช่วยมันเอาไว้แบบเอาไว้ช่วยแบบช่วยเป็นอาวุธนะฮะคิ้วอันแรกเป็นสีม่วงเป็นตุ่นนะฮะเน้นว่าตุ่นเดี๋ยวดูฟัว นี่ฮะผมเคลือบเงาเหมือนกันฮะ แล้วอันที่สองคือคิ้วยีราฟนะฮะ พอดีลายหายไปนะเวลาเคลือบใส่น้ำยาผิดเลยไปใส่ลอกสีแทน ก็เลยว่าเป็นสีไม่มี ใส่ผิดน้ำยานะฮะใส่ผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะฮะ ทำไมเป็นปืนได้นะฮะเนี่ยอย่างเงี้ยนี่เป็นปืนละ การรวมร่างก็ไม่ยากเลยนะฮะไม่ยากไม่ยากไม่ยาก หันหน้ามาหลังจากประกอบใช่ไหมฮะเอานี่ฮะเอาปืนออกมาแล้วก็พับหน้านี้เก็บเข้าไป แล้วก็ใส่เข้าไปนะฮะ ใส่เข้าไปเลยนะฮะ เป็นเกาะแล้วทีนี้ก็หมุนเบอร์6กับเบอร์1ตรงนี้นะฮะ ใช่นะฮะแต่ว่าพวกนี้มันมีประโยชน์ยังไงนี่อันนี้กลางคิ้วตุ่นนะฮะ มาใส่ตรงข้างล่างนี้นะฮะนี่ข้างๆนี่มันจะมีข้างๆนะฮะ นี่ฮะติดเข้าไปแล้วหนึ่งอันแล้วคิ้วจิราฟว่าใส่ยังไง ก็ นี่ฮะเดี๋ยวดีกว่า นี่ฮะ แล้วเอาใส่แท่งเข้าไปเลย แต่มันยังไม่เสร็จนะฮะมันยังไม่มีแขนเลยนะฮะ นี่ฮะใน ไอ เบอร์หนึ่งแนะนำให้เอาคลิปออกนะลืมบอกให้เอาปีกออกก่อน เพราะว่าไม่งั้นมันจะใส่ยากมาก แบบมากเลยมากมากเลยอ่ะ นี่ฮะใกล้เสร็จแล้วนะฮะเหลือแค่อย่างสุดท้ายนะฮะไอ้ปืนนี่นะฮะไอ้ปืนนี่เห็นไหมฮะแหวกมาฮะนี่เป็นเขาฮะ จะกลายเป็นไวซูโคโจไอ ไวซูโคโดคิง เป็นตอนที่ใช้พลังทั้งหมดของคิวตั้งแต่เบอร์1ถึงเบอร์6เอามารวมเป็นหนึ่งเดียวนะฮะ โอเคนะฮะภาพนะฮะ ต่อไปก็ พวกทิ้งเลยนะฮะ คือเบอร์9ถึงเบอร์7ถึงเบอร์9คิว the world นะฮะ the world ผู้ใช้คือ the world คิวตั้งแต่เบอร์7ถึงเบอร์9นะฮะ เดี๋ยวจะลองไปตั้งแต่เบอร์7กันนะฮะ เบอร์7ไม่ยากนะฮะเบอร์7เป็นโจลาฮิมนะฮะโจลาฮิม เห็นไหมฮะ เห็นไหม เห็นไหม มันสีทองนะก็สวยดี ก็นี่คือต่อไปคือคิววูฟนะฮะเป็นหมาป่านะฮะ แล้วเป็นไงอันนี้นะมันอย่างนี้นะ นี่ไง ส่วนเบอร์9ไม่ต้องแปลงเลยนะเบอร์9เป็นคิวของเขาอยู่แล้วคือคิวแรดนะฮะ เนี่ยเขามาพร้อมกับรถของเขานะ ไอตรงลานเรื่องเขานะฮะก็ใส่เข้าไป แต่ว่าตัวนี้เป็นพละกำลังที่เยอะมาก ทีนี้เราจะใช้ไอ้7ถึง9นะแปลงร่างนะฮะ7ถึง9นะฮะขั้นแรก ต้องตั้งไอ้เบอร์9นี่ก่อนถอดเขาออกมานะฮะถอดเขามาด้วย แล้วก็เปิดนี่ฮะ เปิดมา ปลายยันที่สุดเลยฮะ ไม่มีเสียงอะไรเลยฮะ เรื่องที่2อันนี้นะฮะ ก้าวเรียกมา ใส่เข้าไปฮะ อันนี้ก็เป็นบล็อกก่อนนะฮะ อันนี้เบอร์8เป็นบล็อกเสียบตรงเนี้ย ส่วนเบอร์7แค่พับแค่ตรงหาง พับตรงหางก็พอ จะเป็นมือจระเข้แล้วก็ติดตรงนี้เลยฮะนี่ส่วนอีกข้างนึงก็ใช้ข้างนี้ฮะนี่ฮะ นี่ ส่วนก็เหลือแค่หน้าใช่ไหมฮะอันนี้ก็เปิดหน้าตรงเบอร์8ได้เลยฮะ เรียบร้อยนะฮะเสร็จแล้วนะฮะ ถือว่าตัวนี้เป็นตัวที่เท่ากับตัวแบบใหญ่มากถ้าในเรื่องคือตัวใหญ่เท่าไอ้เบอร์1ถึงเบอร์6ที่รวมร่างเลยนะฮะ แต่แล้วมันหนังมันตัวเท่ากันเลยนะฮะนั่นคืองงมากเลยงงกันเรื่องมากเลย เดี๋ยวให้หมุนดูรอบข้างนะฮะ คนนี้ไม่มีที่หมุนนะขออภัยด้วยนะฮะ ทีนี้เราจะเอามารวมร่าง กันอีกทีหนึ่งฮะเอาเบอร์ใช้พลังทั้งหมดที่มีในเรื่องฮะ เอาเบอร์1ถึงเบอร์9นะฮะเอามารวมร่างอีกทีนะฮะขั้นแรกนะฮะเอาคิ้วพวกนี้ก่อนเลยนะฮะคิ้วพวกนี้ที่จริงมันจะมีคิ้วโมเรียคือคิ้วค้างคาวกับคิ้วแบร์นะฮะคือคิ้วหมี ที่จริงมันจะมีคิ้วพวกนั้นด้วยแต่ผมไม่ได้ซื้อมา เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมจะรีวิวคิราเมนเจอร์อีกทีนะฮะเมื่อผมซื้อมานะฮะเดี๋ยวรอซื้อมาด้วยนะฮะตังค์หมดฮะไม่ใช่หรอก ตังค์หมดแล้ว ผมหมดแล้ว เดี๋ยวเราหาเงินซื้อก่อนนะฮะ ขั้นแรกเราก็ต้องทำพวกนี้เป็นบล็อกทั้งหมดเลยนะทำเป็นบล็อกให้หมดเลย โอเคหลังจากทำเป็นบล็อกใช่ไหมฮะขั้นแรกเอาเบอร์3เราไว้ก่อนนะว่าข้างล่างนี้จะมีนี่นะฮะให้ใส่เบอร์3ไปข้างนี้ นี่เห็นไหมฮะข้างล่างมันจะอย่างนี้ฮะ เห็นไหมมันจะมีกิฟ ตัวเมียอยู่ก็ใส่กิฟตัวผู้เข้าไป ใส่สองข้างเลยนะฮะใส่เบอร์3กับเบอร์4นะฮะ เห็นไหมเบอร์3เบอร์4ตรงเท้าไปส่วนเท้านะฮะแล้วก็คิ้วพวกนี้ก็ใส่ตรงนี้นะฮะข้างๆนะฮะที่จริงถ้าใส่ข้างๆเราจะเท่มากเลยนะฮะแต่พอดีผมไม่มีฮะ เบอร์5ใส่ด้านนี้ เบอร์2ใส่ด้านนี้ ใส่ตรงไหล่นะฮะ เหมือนเป็นบรรจุคิ้วเพื่อยิงพลังได้นะฮะ เบอร์8เบอร์8ถ้าเราหันมาด้านตรงด้านหัวนะฮะเราจะเห็นหมัดนะฮะหมัดนี่คือหมัดนะฮะ เรียกว่าหมัดนะฮะใส่ด้านนี้ฮะนี่ไง เบอร์7ครั้งนี้ก็ใส่ทั้งบล็อกเลยฮะเนี่ยด้านนี้มีหมัดนะฮะ ใส่นี่ทั้งบล็อกนะฮะ แล้วก็เบอร์6ใส่เข้าไปตรงนี้ แล้วเบอร์1ก็ใส่เข้าไปตรงนี้ เห็นไหมฮะ แน่นอนว่าเอาไอหัวของ อันนี้มานะฮะ แล้วก็ใส่เข้าไป ไอปืนที่เป็นเขาตรงนี้ก็ปิด แล้วก็ใส่ปืนนะฮะ เนี่ยเห็นไหมตรงนี้จะมีรูนะฮะเนี่ยรูปืนนะไหม ทีนี้ก็กางมา แล้วใส่ไงต่อวะอ๋อ นั่นนะฮะตรงนี้มันจะมีนี่นะฮะ นะตรงนี้นะนี่ตรงนี้ ใส่เข้าไป นี่เป็นปืนใหญ่ แน่นอนว่าสิ่งสุดท้ายนะฮะก็คือ เห็นตรงนี้ไหมฮะนี่ฮะหันหน้ามาอ้าวเป็นหมวกครับนะ แต่ถ้าเอาคิ้วพิเศษสามารถใส่ก็ได้นะฮะอย่างเช่นคิ้วเบอร์0หรือว่าคิ้วเบอร์ปริศนาอย่างนี้นะฮะ คิ้วอะไรสักอย่างก็เสร็จแล้วนะฮะ ไดโซทูเทเดคิกนะฮะ ถือว่าสวยมากเลยอะ ถือแบบ ถือว่าตัวใหญ่มากเลยนะฮะ ถือว่าเป็นงานที่สวยมาก สุดท้ายนะฮะเราจะปิดฉากนะฮะใกล้จะจบแล้วนะฮะ20 นาทีเลยอ่ะ ปิดท้ายด้วยคิ้วเบอร์10นะฮะ คิ้วเวลนะฮะ นี่ฮะเบอร์10ครับเบอร์10ไปดูข้างกันเห็นไหมฮะมันเป็นคิ้วเบอร์10เลยฮะ ที่จริงฮะที่จริงมันเป็นอย่างนี้นะฮะถ้าตามในเรื่องมันจะเป็นอย่างนี้เลย ใช่ไหมฮะถ้าเป็นอย่างนี้มันจะเป็นอย่างนี้เลยฮะมันจะเป็นกล่องนี้ก่อนเราจะใช้อาวุธในตำนานอย่างเช่นไอ้น้ำนะฮะแต่ข้อดีของน้ำคือ น้ำมีลูกเล่นคือกดถ้ากดตรงนี้นะฮะ มันจะพุ่งขึ้นมาเห็นไหมฮะ ก็ใส่ตรงนี้เข้าไปเลยฮะ เน้นว่าตรงนี้ต้องมีรูตรงกลางนะฮะจะมีรูตรงกลางฮะ ใส่เข้าไปแล้วก็ปิด เห็นไหมฮะ ทีนี้ก็กลายเป็นคิวเวลแล้ว คิวเวลก็สามารถแปลงร่างได้นะฮะก่อนที่จะรวมร่างขั้นแรกก็อื้อขึ้นมา ขั้น2คือมายังไง ก็จับนี้แล้วก็หมุนขึ้นมาฮะ หมุนขึ้นมาแล้วก็หมุนคืนแล้วก็เอาออกมา แล้วก็ดึงน้ำพุตรงนี้ออกมา แล้วก็เอาอันนี้ใส่เข้าไปฮะ เสร็จแล้วนะฮะคิวเวล เสร็จแล้วนะฮะคิวเวลนะฮะไปดูหน้าตากันชัดๆนะฮะ คิวเวล เอากล้องไม่โฟกัสแล้ว ทีนี้เราจะเอาเบอร์1ถึงเราจะรวมร่างในประวัติศาสตร์นะฮะนั่นคือจะเอาเบอร์1ถึงรวมร่างถึงเบอร์10เลยฮะ ขั้นแรกเราต้องรวมร่างของคิวเวลก่อน ขั้น2คือเอานี่ออกมา แค่นี้นะอย่างนึง ขั้น3คือถอยไป ขั้น5คือเราต้องเอาคิวตั้งแต่เบอร์1ถึงเบอร์9มาทั้งหมดเลยนะฮะ มันจะมีบอกไว้ก่อนนะว่าการรวมร่างคิวเวลนั้นเราจะมีบางส่วนที่ไม่ต้องใช้เลยนะฮะชิ้นส่วนบางชิ้นส่วนนะฮะที่ไม่ต้องใช้ อย่างเช่นไอเสาของจูโอคิงกับไอล้างเดือนของเบอร์9นะฮะ อันที่ไม่ต้องใช้นี่คืออันที่1นี่คืออันที่2นะที่ไม่ต้องใช้นะฮะ เก็บไว้ คิ้วพวกนี้ก็ต้องใช้เหมือนกันนะฮะ อีกใช่ไหม เบอร์9กับเบอร์4ถึง3ตรงนี้ก็ต้องใช้เหมือนกันนะฮะต้องใช้เน้นว่าต้องใช้ ลืมบอกว่าตรงนี้มันต้องใช้เหมือนกันนะฮะไม่ต้องนะเน้นว่าไม่ต้องอันนี้ก็ไม่ต้องใช้เก็บไปได้เลย แล้วรวมร่างอันนี้ก็คือเป็นรวมร่างแบบขั้นสุดยอดนะฮะ ถามว่าเรารวมร่างยังไง เราตั้งเลข1เลข1เลข2เลข3แล้วก็เลข4นะฮะในการปิดลงท้ายข้างบน เลข5เลข6เลข7เลข7สิวะ เลข8นะฮะ เราจะได้เป็นสายอย่างนี้ฮะแล้วก็เอาคิวเวลนะฮะไอ้ตรงที่ตรงไอ้คีบมันนะฮะเสียบไปเบอร์1ถึงเบอร์4ก่อน ต้องดูตรงด้านนี้นะฮะถ้าด้านนี้ให้เอาด้านนี้นะฮะ นี่ฮะ ก็คือใส่คือล็อกแล้วนะฮะไหมล็อกละ ทีนี้ จุดเบอร์9ก็เอานี้ใส่เข้าไป ก็เสร็จแล้วเบอร์9เสร็จแล้ว ทีนี้ก็เบอร์10นะฮะ เบอร์10ให้แหกหางมา แหกหางมา แล้วก็เปิดตรงนี้ เราหาด้านนี้นะฮะ เอาเบอร์9ใส่เข้าไปข้างในนี้เลยฮะเบอร์9ใส่เข้าไปข้างนี้ แล้วคิ้วเบอร์10นั้นข้างล่างของคิ้วเบอร์10จะเป็นไอ้นี่นะฮะให้เราใส่ตรงนี้นะฮะนี่ แต่ถือว่าตัวใหญ่มากเลยแต่จะต้องขยับกล้องนะฮะ นี่ไง คิวเบอร์10นะฮะ อาจจะมีเสียงอะไรแป๊บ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 นิดนึงนะฮะพอดีห่านพอดีบ้านผมเลี้ยงห่านครับมันก็เลย นี่คือ ไวโซโทคิวนะฮะ ใกล้เสร็จแล้วนะฮะใกล้เสร็จแล้วเห็นไหมฮะมีเบอร์10กับเบอร์9นะฮะให้เราคีบที่นี่คีบออกมา แล้วก็ดึงออกมาอีกข้างก็ทำเหมือนกันเลย เพิ่บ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  คิ้วสีม่วงให้ออกมาอย่างนี้ แล้วก็ติดด้านนี้ด้านนี้จะบอกว่าด้านนี้มันจะมีรูปสัตว์นะฮะถ้าใครซื้อมาทุกคนจะรู้แหละ มันจะเป็นรูปค้างคาวมั่ง ค้างคาวหมีแล้วก็ไอ้เอา ค้างคาวหมีแล้วก็ไอ้ตุ่นนะฮะ ให้เราติดตามรูปเลยนะฮะ ให้ติดตามรูปเลย ติดได้ติดเลยนะฮะ ติดได้ติดอีกโอ้กล้องเวน นี่นะฮะ โอ้กล้องไม่โฟกัสอีกโอ้โห อยู่เบอร์10นี่คือเบอร์1ถึงเบอร์9นะฮะอันนี้ยังไม่เสร็จนะฮะแต่ใกล้ละแต่ใกล้ละ เจอจีราฟก็ใส่ตรงนี้นะฮะเนี่ยเห็นไหมฮะ ตรงเนี้ยไม่รู้กล้องโฟกัสหรือเปล่าเนี่ยตรงนี้เห็นไหมจะเป็นรูปยีราฟส่วนข้างบนจะเป็นรูปอะไรวะ รูปค้างคาวนะฮะ อันนี้ให้ใส่เข้าไปเลยนะฮะนี่ไงใส่เข้าไป แล้วอันนี้ก็เอาหัวมานี่ไงแต่มันยังดูไม่เท่ใช่ไหมฮะไม่ต้องนะไออาวุธปลาวาฬตรงนี้มีแบบดีมากคือแบบ ถ้าเอาออกมามันจะเป็นมงกุฎน้ำฮะ แล้วก็ใส่เข้าไปแล้วก็เอานี้ใส่ตรงนี้เข้าไป เห็นไหมฮะใส่เข้าไปเลยฮะ เสร็จแล้วนะไวโซทูไดคิงนะฮะ โอเคนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาก่อนนะฮะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะอย่าลืมพาเพื่อนมาดูกันเยอะๆนะครับสวัสดีผมไปแล้วสวัสดีครับ